ทุกคนเดี๋ยววันนี้จะชวนมาทำน้ำพริกเทมเป้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพริกแกงนะพริกแกงเผ็ดทุกคนแล้วก็เอาเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อจะเอากลิ่นแล้วก็เครื่องเทศเทมเป้อันนี้คือเทมเป้สดนะคะ เป็นแบบเหมือนถั่วเน่าอ่ะหมักหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมทำไมถึงต้องใช้เยอะแยะขนาดนี้ เพราะว่ามันทำให้เกิดรสหวาน แล้วก็ใส่เทมเป้ลงไปจะไม่เหลือ เกลือ ลงไปสัก หนึ่งประมาณอ่ะ2 ช้อนชาแล้วกัน แล้วก็ใส่เกลือดำไปปลายช้อน เอาแร่ธาตุ84ชนิดนิดนึงนะทุกคน มะขามเปียกเราผัดไว้ มันจะนัวๆเหมือนกัน แล้วก็จะหอมมัน สร้างสียังไม่จบนะคะมะพร้าวสกัดเย็นนะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
พอแล้วค่ะ ครึ่งหรือหนึ่งก็ได้ ซื้อผักออร์แกนิกหาซื้อไม่ได้ก็ ล้างให้สะอาดนะคะทุกคน 1 2 3ไหน